สวัสดีจ้า เช้านี้ก็สิมาเติมน้ำหนูคือเก่านะคะ เติมซุเช้านะคะ แต่ว่ามื้อวานบ่ได้เติมนะคะ ยากหลายนะคะ ฉุกละหุกหลายมื้อวาน หมดหลายขวดขนาดค่ะมื้อนี้ ทั้งหมดทั้งบกนะคะ ได้เติมกันแทบทุกบ่อเลยนะคะ เช้านี้ เติมน้ำหนูนะคะ หมดแทบทุกบ่อนะคะ หน้าหนาวนะคะ ว่าบ่ค่อยเปลืองน้ำ แต่ก็ ก็หนูก็กินหมดหลายคือเก่านะคะ หน้าหนาว เราก็ได้เติมคือเก่านะคะ เติมแล้วเราก็มาเบิ่งนะคะ เอาหญ้าลงให้พอได้ตุ้มหนาวนะคะ ช่วงนี้อยู่บ้านกำลังหนาวนะคะ เราก็เลยต้องเอาหญ้าลงให้เขานะคะ ให้เขาก็ปกลูกเขาไว้นะคะ ปกลูกไว้ อุ่นขนาด อันนี้แย่งกันกินน้ำนะคะ เติมน้ำแล้วก็เลยว่าเปิดบ่อเบิ่งแหน่ แย่งกันกินน้ำนะคะ หิวน้ำแรง น้ำหมดแต่มื้อวานนะคะ
เมื่อยเด็กน้อยยังหัวฟู
อุ่น พอได้เอาหญ้าลงให้ความอบอุ่นนะคะ แต่ละบ่อ กำลังทาวเลยนะคะ บ่อนี้ลูก ขนก็ร่วงนะคะ โปรตีนบ่พอนะคะ อันนี้ถมดีขนาดนะคะ สิบกว่าตัว ลี้มิดหมดนะคะ ถมบ่อดีขนาด ถมลูกดีขนาด ย้านลูกหนาวนะคะ เอาหญ้าลงให้พอได้ซนนะคะ อันนี้ก็น้ำแถวสองนะคะ ที่หมดนะคะ หมดทุกแถวนะคะ เก็บขวดไปเติม อีกจักรอบก่อนนะคะ